เจ้าแห่งนรก ปรากฏกายในหลายๆวัฒนธรรม เช่น ศาสนาของชาวกรีกโรมัน ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาของชาวอียิปต์โบราณ ลัทธิเต๋า ลัทธิชินโต ศาสนาซิก และศาสนาพุทธของไทยเรานั่นเอง สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย วันนี้ Uncle Channel จะหยิบยกเจ้าแห่งนรกมาให้รู้จักและรับชมกันแค่ 3 องค์ก่อนนะครับ แต่ถ้ามีผู้ชมท่านไหนอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเทพองค์ไหนเพิ่ม ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ลุงๆช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับกับองค์แรก องค์แรก เฮดิส หรือฮาเดส เทพเจ้าแห่งนรกของกรีกโบราณ โดยพระนามของพระองค์นั้นกลายมาเป็นชื่อเรียกถิ่นของคนตาย โดยเฮดิสมีบิดามารดาก็คือโครนอส และรีอา โดยมีพี่น้องด้วยกันทั้งสิ้น 5 คน ก็คือโพไซดอน ดิมิเทอร์ เฮสเตีย ฮีรา ซุส และไครอน ในตำนานเทพปกรณัมกรีกนั้น เฮดิสเป็นโอรสองค์ที่สองของโครนอสและรีอา เมื่อซุสโค่นโครนอส บิดาของตนเองได้สำเร็จ ก็ได้แต่งตั้งเทพโพไซดอนปกครองมหาสมุทร และให้เฮดิสปกครองดินแดนแห่งยมโลก เฮดิสนั้นเป็นผู้ปกครองนรกซึ่งมีแต่ความมืดมิดและน่ากลัว จึงไม่ได้ขึ้นไปบนเขาโอลิมปัสบ่อยนัก อีกทั้งเทพเจ้าองค์อื่นๆ ก็ไม่ชอบที่จะต้อนรับเฮดิสเสียด้วย ดังนั้นเฮดิสจึงไม่มีชื่อเป็นหนึ่งในเทพโอลิมปัสเช่นเดียวกับเทพองค์อื่นๆนั่นเอง ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ เฮดิสในวัฒนธรรมร่วมสมัยมักถูกสร้างให้เป็นตัวละครฝ่ายวายร้าย เช่นในการ์ตูนยอดฮิตอย่างเซนเซย่า เฮดิสเป็นเทพเจ้าที่หวังจะยึดครองโลกมาตั้งแต่ครั้งเทพนิยาย โดยในภาคสุดท้ายของการ์ตูนเซนเซย่านั้นนะครับผม จะเป็นเรื่องราวของเหล่าเซนต์ต่อสู้กับเหล่าสเปกเตอร์ของเฮดิส โดยเฮดิสในเซนเซย่านั้น จะมีรูปร่างที่งดงามและหลงไหลในรูปลักษณ์ของตัวเองเป็นอย่างมาก พี่แกจึงได้ซ่อนรูปร่างที่แท้จริงเอาไว้ที่เอเรเซียน และได้อาศัยร่างของอันโดรเมดาชุนเป็นร่างสถิตแทนนั่นเอง องค์ที่สอง จงขุย จงขุย เทพกึ่งปีศาจในตำนานของจีน เชื่อกันว่า จงขุยนั้นเป็นผู้กำราบปีศาจร้าย และมักจะวาดภาพ จงขุยไว้ที่หน้าประตู เพื่อเป็นการปกปักคุ้มครองบ้านนั่นเอง ตามตำนานของจีนเล่าว่าจงขุยเป็นชายหนุ่ม มีความรู้แต่หน้าตาอัปลักษณ์ เขาได้เดินทางไปกับตู้ผิง เพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ เพื่อสอบเข้ารับตำแหน่งข้าราชการเป็นบัณฑิตที่มีตำแหน่งที่เรียกว่าจอหงวนในเมืองหลวง แม้ว่าจงขุยจะสอบได้คะแนนสูงสุด แต่ฮ่องเต้ก็มิได้ประทานตำแหน่งจอหงวนให้กับจงขุย เพราะมีรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียดนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้จงขุยจึงโกรธแค้นและน้อยใจเป็นอย่างยิ่ง และได้ทำการฆ่าตัวตายที่บันไดพระราชวังนั่นเอง ส่วนตู้ผิงนั้นก็ได้ช่วยทำศพเพื่อนซึ่งก็คือจงขุยนะครับ ครั้งเมื่อตายไปแล้ว จงขุยได้กลายเป็นราชาปีศาจในนรก และจะกลับบ้านเกิดในช่วงปีใหม่นั่นก็คือเทศกาลตรุษจีน โดยในตำนานนะครับผมกล่าวว่าจงขุยได้รับมอบหมายจากสวรรค์ให้มีทหารในสังกัดถึง 3,000 นาย เพื่อช่วยในการปราบปรามปีศาจ ดังนั้นสำหรับชาวจีนแล้ว จงขุยคือเทพผู้สำคัญที่สุด ในยามที่ชาวบ้าน เกรงกลัวภูตผีและกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าผู้พิทักษ์มนุษย์ให้พ้นจากภัยอันตรายและการรังควานของภูตผีปีศาจสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เชื่อกันว่าใครกลัวที่จะถูกทำของใส่หรือถูกคุณไสยเล่นงาน ต้องมีจงขุยคุ้มครองอยู่ในบ้าน หรือกรณีที่ต้องเข้าโรงพยาบาล หรือคนป่วยไปพักฟื้นที่ไหน ให้เอาเทพปราบมารองค์นี้ไปด้วย แล้วจะปลอดภัย หายเป็นปกติเดินทางกลับบ้านได้ในที่สุดนั่นเองนะครับ และองค์ที่3พระยม ศาสนาพุทธฝ่ายเถรวาทนั้น ถือว่าพระยมมีชาติกำเนิดเป็นเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกา และเป็นเจ้าแห่งเวมานิกเปรต โดยในคัมภีร์ปปัญจสูทนี ระบุไว้ว่า มหานรกในแต่ละขุมจะมีพระยมประจำอยู่ทั้ง4ประตู โดยมหานรกนั้นมีทั้งหมด8ขุม จึงมีพระยมทั้งสิ้นด้วยกัน 32 องค์นั่นเอง ในเทวทูตสูตร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า พระยมมีหน้าที่ซักถามสัตว์นรกเกี่ยวกับเทวทูตทั้ง5 อันได้แก่ทารกแรกเกิด คนแก่ คนป่วย นักโทษ และคนตาย เพื่อให้สัตว์นรกนั้นได้ระลึกถึงกุศลกรรมที่ตนเคยกระทำมาครั้งยังเป็นมนุษย์ หากสัตว์นรกจำได้ก็จะพ้นจากนรก หากจำไม่ได้ยมบาลก็จะนำตัวสัตว์นรกเหล่านั้นไปลงโทษตามบาปกรรมที่ได้ทำมา โดยบางตำนานนั้นกล่าวว่าอดีตชาติของพระยมนั้นเกิดเป็นผู้นำหมู่บ้านผู้ทรงปัญญา ตัดสินคดีความอย่างเที่ยงตรง ครั้งหนึ่งบิดาของท่านได้กระทำผิดกฎหมาย ท่านจึงต้องตัดสินประหารบิดาตนเอง หลังจากนั้นท่านทรงเสียใจและออกบำเพ็ญตบะในป่า เมื่อตายไปแล้ว ได้ไปเกิดเป็นกุมภัณฑเทวดา ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาในเมืองทางทิศใต้ โดยท้าววิรุฬหกได้แต่งตั้งให้เป็นพญายมราช ทำหน้าที่ตัดสินคนตายนั่นเอง เพื่อให้กระจ่างและเข้าใจกันง่ายนะครับ พระยมนั้นไม่ใช่เทพ แต่ว่าเป็นตำแหน่งอันได้แก่ พระยมในมหานรกรวม 32 พระองค์ ยมโลกียนรก รวม 320 พระองค์ พระยมองค์ประธานในยมโลกอีกหนึ่งพระองค์ รวมทั้งสิ้น 353 พระองค์ ส่วนยมทูต คือเจ้าหน้าที่ที่นำวิญญาณคนตายจากโลกมาสู่ยมโลก โดยในศาสนาพุทธนั้น ยมทูตจะเป็นเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกา ประเภทกุมภัณฑ์ที่ทำหน้าที่ได้เพียงแค่ควบคุมเท่านั้น ไม่ได้มีหน้าที่ลงโทษ แต่ในศาสนาฮินดู ยมทูตเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งที่มีนิสัยดุร้าย เป็นบริวารของพระยม ทำหน้าที่ควบคุมวิญญาณและลงโทษวิญญาณบาปทั้งหลายตามผลเวรผลกรรมของพวกเขานั่นเอง และก็จบกันไปแล้วครับผมกับเจ้านรกบางองค์ที่เราได้หยิบยกมานำเสนอ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้ทางเรา Uncle Channel ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหมั่นทำความดีเข้าไว้นะครับ และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้ไปกับสถานการณ์โรคโควิด -19 ในทุกวันนี้ด้วยนะครับ หากมีข้อมูลที่ผิดพลาดในคลิปนี้ทางเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเรานะครับสำหรับวันนี้ Uncle Channel ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
วนแห่งมนต์ดำคนไม่ไล่ยังอันมนต์ดำความมั่นใจ ความชั่วร้ายมันล่องลอยอยู่รอบกายกับจิตที่จริงใจที่ดีใจ ถึงใจ